ลุคนี้เนี่ยปกติเวลาเราไปข้างนอกนะครับเราจะชอบใส่ accessory นะครับส่วนกระเป๋านะครับถ้าไปข้างนอกเนาะไม่มีแอร์นะครับมันร้อนแล้วก็ลุคนี้จัดให้นะครับเผื่อใครไม่ได้ชอบ layer เสื้อผ้าแบบเรา จริงๆแล้วคำว่าทางการเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่ากับสูทหรือว่า blazer เสมอไปนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำล้วนทั้งชุดแบบ total look แล้วเนี่ยคุณคิดว่าภาพจำของคนไทยรุ่นก่อนๆคืออะไร งานศพแน่นอนเลยถูกไหมบอสก็เคยเจอผู้ใหญ่พูดเหมือนกันว่าทำไมใส่เสื้อผ้าสีดำล่ะไม่ใส่สีสันมันไม่มงคลเลยเราก็แบบฮะคลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคการแต่งตัว all black นะครับซึ่งเป็นสไตล์ที่บอสชอบและบอสคิดว่ามันสะดวกดีนะ แต่อาจจะไม่ได้ง่ายกับทุกคนนะครับ เพราะว่าเรื่องของการ matching ก็สำคัญมาก ๆ เลยจะหยิบเอาไอเดียและเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ กับการแต่งตัวที่บอสแต่งในชีวิตประจำวันมาฝากกัน เดี๋ยวเริ่มจากลุควันชิวๆก่อนละกันนะครับ อย่างลุคแรกที่แต่งมาเนี่ยก็จะเป็นกางเกงยีนส์ขากระบอกนะครับสีดำเนาะแต่ว่าค่อนข้างเข้ารูปนิดนึงนะครับเพราะว่าเลือกเป็นผ้ายืดนะครับมันใส่สบายมากๆนะฮะแล้วก็เสื้อด้านในเป็นเสื้อกล้ามนะครับแล้วก็คลุมด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นลุคนี้เนี่ยปกติเวลาเราไปข้างนอกนะครับเราจะชอบใส่ accessory นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นไอเดียที่ไปข้างนอกแบบไม่ได้เข้าห้างก่อนละกันเนาะเราจะใส่ของน้อยชิ้นมากๆเพราะว่าเราเผื่อโอกาสในการเหงื่อออกด้วย ถ้าเป็นสถานที่ที่ไม่ได้มีแอร์นะครับ accessory ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนน้อยชิ้นหน่อยหนึ่งนี่น้อยแล้วนะ ก็จะมีสร้อยเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นจี้หินเนาะบอสเป็นคนชอบใส่สร้อยหินนะครับแล้วก็กำไลเนี่ยเราก็จะเป็นกำไลหยกประคำลูกเล็กๆนะครับแล้วก็ใส่สแตนเลสสีเงินไปเนาะเป็นโซ่แบบนี้นะครับเพื่อให้มัน mix and match เข้ากันกับแหวนด้านขวานะครับที่บอสใส่กับมือขวาเนาะมันก็เป็น accessory น้อยชิ้นที่จะช่วยดึงสายตาให้ลุคเรามีกิมมิคมากขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าวันไหนขี้เกียจจริงๆเนี่ยบางทีก็แค่สร้อยกับแหวนนะครับหรือว่าสร้อยกับกำไลสองชิ้นก็พอ ส่วนกระเป๋านะครับถ้าไปข้างนอกเนาะไม่มีแอร์นะครับมันร้อนแล้วก็ไม่อยากจะถืออะไรพะรุงพะรังนะครับบอสจะใช้กระเป๋าเป็นกระเป๋าคาดอก ส่วนรองเท้านะครับบอสจะเลือกจากสถานที่ที่จะไป ถ้าเป็น feel เดินป่าเดินเขาเที่ยวธรรมชาติเนี่ยเราก็คงต้องเลือกรองเท้าที่มันเข้ากับสถานที่นั้นเพื่อปลอดภัยกับเท้าเรา แต่ถ้าเป็น feel ไปเดินจตุจักรเดินสวนนะครับบอสก็จะเลือกรองเท้ารัดส้นนะเพราะว่าบอสไม่อยากให้เหงื่อมันออกเท้าเยอะแล้วมันก็มีกลิ่นหรือว่าอับชื้นได้นะครับอ่ะ feel วันนี้พอแต่งแล้วลุคโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสีดำทั้งชุดก็จริงแต่ว่าตัวเราเนี่ยจะดูมี layer จากผ้านะครับวัสดุที่เราใช้แล้วก็ลักษณะของรูปทรงที่เราใส่เนาะอย่างกางเกงบอสเนี่ยเป็นกางเกงทรงกระบอกเข้ารูปนะครับพับปลายขาขึ้นมานิดนึงให้โชว์ข้อเท้านะครับเราจะได้ไม่ดูตันมากเกินไปบอสก็คาดด้วยกระเป๋าที่เขาก็จะมีลายในตัวเหมือนกันนะครับกระเป๋าคาดอกเนาะมันก็จะให้ layer ของลุคดูดำแต่ว่าไม่ได้ดูเรียบแล้วก็ดูเศร้าจนเกินไป จริงๆแล้วลุคนี้ถ้าใครชอบใส่ขาสั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นขาสั้นมันก็เข้านะครับทุกคนก็จะได้อีกลุคหนึ่งที่ค่อนข้างทะมัดทะแมงนะครับคล่องตัวเลยทีเดียว ถ้าย้ายมาเดินในห้างนะครับจากลุคเดียวกันเมื่อกี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนรองเท้าเป็น sneaker แบบนี้นะครับมันก็จะให้ลุคที่ดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับส่วนกระเป๋าเนี่ยบอสก็ขอเปลี่ยนเป็น cross body bag ละกันเพราะว่าโดยปกติแล้วว่ากระเป๋าส่วนใหญ่ที่บอสมีอ่ะจะมีสายยาวหมดเพราะว่าเราเป็นคนชอบสะพายกระเป๋า cross body นะครับมันสะดวกดีทุกคนเวลาเดินไปไหนมาไหน ส่วน accessory เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเหงื่อจะออกหรือว่าเหนอะหนะตัวนะครับบอสก็จะเพิ่มเป็นกำไลและแหวนเข้ามานะครับเพื่อให้ลุคเนี่ยดูมีกิมมิคมากขึ้น เวลาเราไปหยิบจับของในห้างนะครับเขาจะได้รู้สึกว่าแบบเอ้ย คนนี้มันมีการแต่งตัวเว้ย ลุคนี้จัดให้นะครับเผื่อใครไม่ได้ชอบ layer เสื้อผ้าแบบเรานะครับ อันเนี้ยเล่นความแตกต่างด้วย texture ของผ้าที่ใส่นะครับ กางเกงยีนส์ผ้าลูกฟูกนะครับ แล้วก็กระเป๋าหนังนะครับทุกคนแค่นี้จบเลย กระเป๋าเนี่ยจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสะพาย cross body แบบที่บอสชอบก็ได้นะครับทุกคนมันก็จะให้ลุคทะมัดทะแมงคล่องตัวนะครับวันไหนที่บอสขี้เกียจขี้เกียจรีบๆอ่ะบอสก็จะนี่เลยฮะเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนส์นะครับจบด้วยรองเท้าแล้วก็กระเป๋าสักใบแค่นี้ก็อยู่แล้ว มากันที่หมวดหมู่สุดท้ายของเรานะครับทุกคนงานทางการเนาะจริงๆแล้วคำว่าทางการเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่ากับสูทหรือว่า blazer เสมอไปนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่คนทั่วไปทั่วโลกยอมรับละกันเนาะวันนี้บอสก็จะ match กับตัวที่เป็น blazer สีดำนะครับลุคทางการเนี่ยส่วนตัวบอสรู้สึกว่ามันเป็นลุคที่ match ง่ายที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่าเราไม่ต้องใส่อะไรเยอะชิ้นเกินไป รองเท้าเนี่ยเราจะเลือกเป็นรองเท้าหนัง total look บอสก็จะใส่เป็น blazer สีดำนะครับคลุมกับเสื้อยืดเนาะซึ่งเอาใส่ไว้ในกางเกงนะครับแล้วก็ใส่เป็นกางเกงทรง loose fit เราจะเลือกเป็น penny loafer หรือรองเท้าหนังทรงอื่นๆก็ได้นะครับมันจะให้ความเนี้ยบกับลุคมากๆนะครับทุกคน accessory เนี่ยบอสจะเลือก accessory ที่ดูแพงนะครับบอสเลือกใส่เป็นกำไลหยกแหวนหยกแล้วก็สร้อยคอจี้หยกนะครับซึ่งราคามันไม่ได้สูงครับทุกคนแต่ว่าพอเราใส่วัสดุที่มันดูแพงแล้วเนี่ยมันทำให้ลุคเนี่ยดูเต็มมากขึ้นดูภูมิฐานมากขึ้นนะครับจริงๆลุคนี้เนี่ยคุณจะใส่ไปงานศพแบบที่ผู้ใหญ่เขาเข้าใจกันก็ได้นะครับหรือว่าใส่ไปงานกลางคืนเจอลูกค้าหรืองานประชุมต่างๆ ที่มันทางการหรืออีเวนต์ตามห้างต่างๆ ก็ได้เช่นกัน ถือว่าเป็นลุคที่บอสคิดว่ามันง่ายแต่ว่ามันก็เรียกว่า safe zone ละกันนะครับเผื่อใคร ต้องออกงานบ่อยๆ หรือว่าใครมี plan ว่าจะต้องไปงานสังคมที่ทางการนิดนึงเนี่ยเรากำลังมองหาเสื้อผ้าหรือว่าสไตล์การแต่งตัวเนี่ยก็ลองเอาสไตล์นี้ไป mix and match กันดูได้ ส่วนกระเป๋านะครับถ้าจำเป็นต้องเอาไปงานจริงๆเนี่ยบอสก็จะเลือกเป็นกระเป๋าถือที่วัสดุเป็นหนังนะครับเพราะว่ามันดูแพงที่สุดแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปสไตล์นี้อีกนะครับอยากจะให้บอสมา mix and match สไตล์เสื้อผ้าแบบไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้ ฝาก subscribe like share follow นะครับติดตามทุกๆช่องทางของ Visutanant ชื่อเหมือนกันเลย V I S U T A N A N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนอะ bye.